สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร ประจำเดือนตุลาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนนี้นะอาจจะกังวลใจกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนนะคะ เรื่องของการยกย้ายนะคะ กับเรื่องงานยังเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่านะคะปัญหากับเรื่องงานในช่วงนี้นะคะ ยังนำไปสู่ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดวันอังคารด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะอิทธิพลของไพ่การเดินทางค่ะ หรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานนะคะ ยังเข้าหานะคะสิ่งที่อยากจะเตือนกับเรื่องงานก็คือนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ สัญญาหรือข้อตกลงอยู่ ซึ่งคนที่เกิดวันอังคารอาจจะต้องตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องของปัญหาเรื่องของศัตรูเรื่องของการถูกล็อบบี้กับเรื่องงานนี่ยังเข้ามาอยู่นะฉะนั้นตรงส่วนนี้นะอยากจะให้ไประวังนะคะ โดยเฉพาะตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะ เป็นตำแหน่งที่ต้องรอบคอบนะตำแหน่งของหัวหน้านะคะ อาจจะต้องนะคะพูดคุยค่ะ หรือต้องดูในเรื่องของเงื่อนไขนะหรือข้อตกลงกับเรื่องงานให้มากนิดนึงนะคะ บางคนนี่อาจจะถูกเสนอชื่อนะให้ไปฝึกฝนหรือไปช่วยงานที่อื่นสักระยะหนึ่งด้วยนะคะ ก็มองว่านะคะไม่ได้เสียหายหรอก เราก็อดทนแล้วก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนละกันนะตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงกันอยู่ในช่วงนี้ค่ะฉันถือว่านะคะงานอาจจะเยอะจะมากในช่วงนี้ แต่ถือว่านะน่าจะมีโอกาสหรือความสำเร็จและเรื่องของการเดินทางกับเรื่องงานหรือการเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ อิทธิพลของไพ่9เหรียญนะคะ ก็คือเรื่องของการเงินที่สวยไพ่เจ้าชายเหรียญก็เป็นเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะ โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของลูกน้องเรื่องบริวารหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะหรือผู้ใหญ่นะคะ ยังเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของการเงินนะหรือเรื่องของการงานยังส่งผลกับเรื่องของรายได้ที่ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนค่ะ จะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ ไม่ว่าการถูกหลอกถูกโกงถูกเอาเปรียบนะกับเรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะ อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือร้านค้าด้วยนะคะ ฉะนั้นในช่วงต้นเดือนนะคะ ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินค่ะ หรือการลงทุนนะ พอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยค่อนข้างเกิดโอกาสแล้วก็ส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะมีคนค่ะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ มีความสัมพันธ์ปรากฏขึ้นนะคะ แต่ยังไม่ใช่รักแท้นะ คนโสดอาจจะต้องนะคะพูดคุยนะคะ หรือพัฒนาศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือมีภรรยาอยู่แล้ว อันนี้ต้องไปสืบดูนะคะ หรือต้องไปปรับนะคะ หรือว่าต้องระวังให้เยอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ ฉะนั้นต้องไปปรับกันเช่นเดียวกันค่ะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของระบบทางเดินหายใจ การทำงานของปอดค่ะ รวมถึงเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเลือดด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์ หรือโรคที่มีการติดเชื้อฟักตัวแล้วแฝงตัวพวกโรคที่เป็นเชื้อไวรัสน่ะต้องระมัดระวังนิดนึง ไม่ควรเข้าไปอยู่ในสถานที่อโคจรค่ะ หรือสถานที่อันตราย หรือสถานที่ที่มีฝุ่นเยอะฝุ่นมากนะอาจจะทำให้สุขภาพร่างกายแย่ รวมถึงนะคะปัญหานะคะในเรื่องของน้ำเหลืองไม่ค่อยดีค่ะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะอาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะด้วยนะคะ อาการพักผ่อนน้อย ฉะนั้นช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า คนที่เกิดนะคะในแต่ละช่วงอายุเป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ 20-23 ปีนะคะ อยู่ในช่วงที่การทำงานยังส่งผลดีนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่บ้านนะ หรือนำบ้านมาเป็นร้านค้านะ หรือกำลังจะเปิดกิจการนะคะ อันนี้ก็มองว่านะคะยังเกิดโอกาสที่ดีกับเรื่องของธุรกิจการงานอยู่ แต่ต้องระวังปัญหากับคนข้างบ้าน หรือคนข้างร้านค่ะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของข้อตกลงกับเรื่องของการทำงานต่างๆ ต้องตรวจสอบให้ดีนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังเข้ามาค่ะ แต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงค่ะ ที่จะพบรักนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง แต่ไม่ใช่รักแท้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักนะคะ ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ แต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการพากันไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวไปอยู่ใกล้ชิดกัน อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหาย แต่ถ้าเดือนนี้แบบเฉยชาหรือเกินจืดชืดนะคะ ต้องระวังเรื่องมือที่3ค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 24 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะคะ แล้วก็ยังมีความสดใสในเรื่องของความรักด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 25 ถึง 26 ปีค่ะ ยังเด่นกับเรื่องงานมากๆนะคะ ผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ มีโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องของการทำงานนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักจากการทำงาน หรือพบรักทางไกล หรือพบรักต่างวัยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะยังมองว่าเป็นคู่ที่สนับสนุนกันอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าจะมีความระแวงสงสัยกันนะอันนี้ให้ไปปรับ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 27-28 ปีนะคะ ถือว่าเด่นกับเรื่องงานค่ะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวง ส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมากๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดมีเสน่ห์ค่ะ จะมีคนเข้ามาพัวพันไม่ว่าจะเป็นรักต่างเพศหรือรักเพศเดียวกันนะคะ แต่ก็ยังไม่ใช่ความรักที่เป็นรักแท้นะ ฉะนั้นต้องใจเย็นแล้วก็พัฒนาไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักถือว่ายังหวานชื่นกันค่ะ แต่ว่าคู่ครองคนรักจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันนะ เราก็ต้องไประวัง คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 29 ปีค่ะ โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไม่ใช่งานระยะยาว อาจจะเป็นช่วงที่เรารอในเรื่องของการถูกบรรจุ หรือเป็นช่วงที่เราถูกเรียกไปฝึกฝนอบรมงาน หรือรอการยกย้ายก็ได้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานนี่นะยังต้องระวังอยู่หรือยังไม่ใช่งานระยะยาวนะคะ อาจจะต้องสร้างผลงานให้มากค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าผ่านในเรื่องของเงื่อนไขนะคะไปได้นะคะ ก็มีโอกาสจะได้ต่อสัญญายาวนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดนะคะ ก็นะมีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาแอบพูดแอบคุย แต่ยังไม่ใช่ความรักที่ชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ต้องระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องของการแอบไปคุยกับคนอื่นค่ะ ส่วนสุขภาพร่างกายปัญหาโรคหวัด ภูมิแพ้อาการปวดกระดูกข้อมือค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 30 ถึง 33 ปีนะคะ ยังเด่นกับเรื่องงานโดยเฉพาะการทำงานเป็นคู่นะคะ อันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆเลย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ การเงินมาจากงานนะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนในช่วงวันนี้ก็ยังมีดวงที่จะพบรักดีๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างดีมากๆ แต่เราก็ต้องพากันไปเติมความหวานด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 34 ถึง 36 ปีนะคะ ปัญหากับเรื่องงานจะเข้ามาค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือการทะเลาะวิวาทด้วย การถูกเอาเปรียบหรือการถูกล็อบบี้กับเรื่องงานจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่าไปมีปัญหานะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้หญิงนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ไม่งั้นอาจจะส่งผลกระทบค่อนข้างมาก ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงพบรักกระทันหันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักอาจจะมีปัญหากันแต่มองว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังปรับกันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ หรือความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องดูแลตัวเองให้เยอะนิดนึง คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ 37 นะคะ จนถึง 39 ปีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนหรือการโยกย้ายกับเรื่องงานค่ะ แต่ว่าถือว่าส่งผลดี ถือว่าเป็นคนที่มีผลงานหรือมีประสบการณ์หรือบางคนเนี่ยนะ ไม่ได้มีการโยกย้ายกับเรื่องงาน แต่มีการโยกย้ายตำแหน่งนะ หรือไปควบคุมในสาขาที่ใหญ่ขึ้นนะ ไม่อาจจะไปอยู่สาขาใหญ่หรืออยู่สาขาย่อยก็ได้ แต่เป็นเรื่องของการประสานงานระหว่างสาขาใหญ่กับสาขาย่อยแบบนี้นะคะ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องของโอกาสกับเรื่องงานมากกว่า ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมองว่ายังไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักต้องปรับกัน เพราะจะมีความหึงหวงกันมาก คนที่เกิดในช่วงอายุ 40 ปีนะคะ อิทธิพลของไพ่การเดินทางหรือการเคลื่อนไหวกับเรื่องงานดีมากๆค่ะ เดือนนี้อาจจะต้องนะคะให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวให้มาก โดยเฉพาะงานที่มีเรื่องของการขนส่งงานกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะคะ จะเกิดโอกาส ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าการเงินยังมั่นคงอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เป็นการเงินที่ระดับสูงอะไรนะ แต่ก็ถือว่าการเงินก็อยู่ในระดับที่ใช้ได้นะคะ ถ้าเรามีเรื่องของการลงทุนหรือว่ากำลังตั้งเรทราคาในเรื่องของการบริการเนี่ยนะ ก็ไม่ควรที่จะตั้งในเรื่องของราคาที่สูงเกินไป ควรจะตั้งในเรื่องของราคามาตรฐานแล้วมองในเรื่องของระยะยาวกับเรื่องของราคาในเรื่องของการบริการจะดีกว่า ส่วนเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดมีดวงจะพบรักทางไกลค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็มองว่าเป็นรักที่ต้องปรับกันนะ อาจจะมีความหึงหวงกันโดยเฉพาะคู่ไหนที่อยู่ไกลกันเนี่ยนะคะ ต้องปรับกันให้มาก คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 41 จนถึง 43 ปีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะ โดดเด่นมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสนะที่จะพบรักทางด้านสื่อออนไลน์นะ หรืออาจจะพบรักต่างเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้ เพียงแต่ว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้ต้องใช้เวลานิดนึง ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็มองว่ายังเป็นคู่ที่ต้องเติมความหวานกันนะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะ ไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์พิเศษอะไรนะคะ ต้องระวังเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 44-46 ปี โอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ มีโอกาสจะเกิดขึ้น แต่ยังเป็นงานระยะสั้นค่ะ อาจจะเป็นช่วงที่เราต้องลงไปนะคะ หาข้อมูลหรือฝึกฝนอบรมงาน หรือสัญญางานที่เข้ามาไม่ใช่สัญญายาวนะ เป็นช่วงที่เพิ่งเข้าไปทำงานน่ะ ก็ต้องอดทนนะคะ แต่ถ้าผ่านในเรื่องของนะคะ ระบบในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็จะทำให้นะคะ ในเรื่องของโอกาสกับเรื่องของการขยายธุรกิจ หรือการทำงานนี่ส่งผลดีมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็อาจจะต้องร่วมงานนะคะ 2-3 คนขึ้นไปนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินก็ถือว่ารายได้เข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังมากนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักต้องปรับกันนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 47-49 ปี นี่เด่นกับเรื่องงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ โดยเฉพาะการประสานงานกันหรือการทำงานนะคะ กับคู่หูหุ้นส่วน หรือการทำงานเป็นคู่นะ ถือว่าดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 50 ถึง 52 ปีนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องระวังปัญหากับเรื่องงาน โดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งต่างๆ โดยเฉพาะโอกาสที่จะถูกล็อบบี้กับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องงานนิดนึง ส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังเยอะค่ะ ฉะนั้นต้องควบคุมนะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากให้ไปปรับกัน แล้วก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพร่างกายด้วยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 53-56 ปีนะคะ การโยกย้ายกับเรื่องงานจะเกิดขึ้นนะคะ แต่เป็นการโยกย้ายที่ทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะ ไม่ใช่การถูกสั่งโยกย้ายไปในเรื่องของการแบบทำผิดอะไรอย่างเงี้ยหรือลดตำแหน่ง แต่เป็นการโยกย้ายไปเพราะเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็ให้ไปดูแลในเรื่องของการทำงานในสาขาอื่นนะคะ ซึ่งก็ถือว่างานน่าจะเกิดประโยชน์ ส่วนเรื่องของการเงินก็รายได้มาจากงานนะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวนะคะ อยากให้ไปปรับกันนิดนึงค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 57-60 ปีนะคะ ส่งผลดีกับเรื่องงานรวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วย เรื่องของการเงินก็ยังมั่นคงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากให้ไปปรับกันนิดนึงนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ 61 จนถึง 63 ปีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหากับเรื่องงานนะคะ ถูกบีบถูกกดดันหรือถูกบีบให้ออกจากงานนะคะ หรือถูกหักหลังทรยศป้ายสีอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นในเรื่องของปัญหากับเรื่องงานยังต้องระวังอยู่ แล้วก็อย่าใจร้อนนะคะ แต่ถ้าเราทำงานที่เกี่ยวข้องกับด้านสินเชื่อ นะคะหรือเราทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึงนะคะหรือทำประกันต่างๆนะคะแล้วก็เป็นแพทย์เป็นพยาบาลอันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไรเป็นเรื่องของธุรกิจการงานนะที่มันต้องใช้ความสามารถหรือต้องใช้ความอดทนแต่คนไหนที่ทำงานประจำนะคะก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหากับเรื่องงานด้วยแล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การปรับเปลี่ยนการยกย้ายนะคะเข้ามาค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้เดือนนี้ค่อนข้างดีมันจะเป็นเรื่องของทุกขลาภหรือการเงินที่มาจากการชดเชยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเงินที่มาจาก สุขภาพหรือว่าในเรื่องของการเซ้งกิจการหรือการขายทรัพย์สินเราได้เงินมาแบบนี้หรือว่าถูกให้ออกจากงานนะคะแล้วมีเรื่องของการเงินชดเชยตรงส่วนนี้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องของรายได้การเงินที่ยังเห็นว่ามีโอกาสในช่วงนี้อยู่อะค่ะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวต้องระวังสุขภาพร่างกายก็ต้องดูแลค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 64 จนถึง 66 ปีเดือนนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะแล้วก็การเงินเรื่องของความรักภายในครอบครัวก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะแต่ต้องใส่ใจกันนะเพราะว่าคู่ครองคนรักเป็นคนที่เจ้าชู้นิดๆนะคะหรือต้องไปทำงานหลายสถานที่นะคะก็อาจจะต้องระวังเรื่องของมือที่3นิดนึงนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 67-69 ปีค่ะถือว่าเดือนนี้นะจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะหรือมีเรื่องของข่าวทางไกลค่ะหรือมีคนมาเยือนนะคะซึ่งทำให้ส่งผลดีมากๆถ้ามีปัญหาอะไรปัญหาต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายค่ะว่าจะเป็นเรื่องงานหรือปัญหาด้านการเงินก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็เรื่องของสุขภาพด้วยถ้ามีปัญหาอะไรนะคะก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 70-72 ปีนะคะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารเรื่องของสัญญาต่างๆนะคะยังราบรื่นอยู่นะคะส่วนเรื่องของความรักภายในครอบครัวอยากจะให้คุยหรือปรับกันให้มากส่วนที่จะเตือนก็คือเรื่องของสุขภาพละกันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะโรคเครียดไมเกรนนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ 73-76 ปีค่ะเดือนนี้ต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะเรื่องของสายตานะคะหรือระบบภายในนะคะต้องดูแลด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยต้องรอบคอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ 77 นะคะจนถึง 80 ปีเดือนนี้จะมีข่าวด้านการเงินค่ะโดยเฉพาะการเงินนะคะที่เราอดออมมานานนะคะก็จะมีเรื่องของการเงินนะคะบางส่วนนะคะปรากฏขึ้นหรือการเงินช่วยเหลือนะคะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะก็มองว่าจะมีข่าวดีด้านการเงินนะคะหรือถ้ามีปัญหาอะไรก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือค่ะทำให้นะคะในเรื่องของนะสิ่งต่างๆดีมากยิ่งขึ้นและถ้ามีปัญหาเรื่องกฎหมายเรื่องคดีความนะคะก็ถือว่าจะมีข่าวดีนะก็เป็นกำลังใจให้นะคะและก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ